เพื่อนๆครับพี่กบมาดูสวนแปลงนี้นะอดใจไม่ไหวที่จะทำคลิปนะครับ โอ้ พี่เขาเจ้าของเนี่ยไม่ขอออกสื่อนะตอนนี้นะเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะเดี๋ยวเปิด โอกาสนะครับเนี่ยพี่เขาทำสวยมากเลย ดูสินะ นี่ครับ เนี่ยดอกเขาทำดอกได้สวยมากเลยนะฮะเขาจัดเป็นตอนนี้นะฮะเขาเรียกว่า แต่งดอกแล้วครับ ก็มีแนวโน้มนะทำทุเรียนพวงได้เลยนะแบบนี้ เนี่ยฮะอายุ6 ปี แต่ว่าสวยมากนะเดี๋ยวผมให้ดูนะให้ดูใบ เนี่ย ประมาณนี้ พี่เขาบอกว่าใส่ยิบซ้ำไปแล้วนะครับ ก็เป็น นะเกษตรกรอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ โอ้โหนี่ครับ ทั้งหมดเนี่ยมี พี่มีทั้งหมดกี่ต้นนะตรงนี้
แถบนี้50
50อันนี้ต้นเล็กนะเพิ่งลงเนี่ยดูที่ ใบมาแบบสวยมาก แล้วติดทุกต้นไหมฮะ
ติด
ติด นะฮะทุกต้นเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ โอ้โหเนี่ย ดอกไก่หอมที่เรียกดอกหอมประมาณนี้นะเดี๋ยวอีกหน่อยก็บานแล้ว
โยนบานแล้วครับโยนบานแล้วไม่เกิน 5 วันครับ
จวนแล้ว ไม่เกิน5 วันก็บานแล้วครับ เสมอมากเลยอายุ6 ปีเพื่อนๆเป็นทุเรียน สาวนะครับปีที่แล้วได้ไหมฮะ
ปีที่แล้วได้2 ตันฮะ
โอ้โห ปีที่แล้วได้2 ตันนะเพื่อนๆแต่ปีนี้น่าจะ แบบ โอ้โห คือ เขาดอกเข้ามาพร้อมมาเสมอมาก มีปัญหาอะไรไหมครับพี่ กระทบฝนอะไรต่างๆที่ผ่านมา
มีครับ
มีไหม
มีครับ
เป็นไงฮะ
ก็โดนฝนนี่แหละ
อ๋อโดนฝนแล้วฝ่อไหม
ฝ่อครับ
อ๋อนะฮะเป็นเหมือนกันทุกที่นะครับ เพราะว่าปีนี้เรื่องของฝนเนี่ยมันมีปัญหามาแบบ เรียกว่า มาแบบ คือ ว่าจะหมดฝนแล้วก็ไม่หมดเนาะ
ไม่ครับ
ครับ แล้วตอนนี้ของพี่ทำไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมก็
ตอนนี้ขั้นตอนต้องทำอะไรบ้าง
ได้แต่งดอกไปแล้วก็เนี่ยใบอ่อนมันมาพร้อมดอกนะ
ครับ
ผมได้โฉบมา05234ไปแล้ว
อ๋อโฉบไป05234
นะไป700ฮะ
700ต่อน้ำ200
ครับ
อ๋อแล้ว อันนี้โฉบสาร ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ052
ไม่ก่อนหน้านั้นน่ะคือแปลงนี้ได้
ก่อนนี้ผมลงสารไป100ฮะ
100
70ฮะ700ฮะ300
อ๋อ
2 ครั้ง
700ไม่ถึงว่า
10วันใน1 ครั้ง
ไม่ถึงว่า
ครั้งแรก700
อ๋อครั้งแรก700 700 ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ
ต่อน้ำ200 ลิตร
เอาต่อน้ำ200 ลิตรนะแล้วฉบ2รอบ
รอบที่สองก็300ต่อน้ำ 200 ลิตร
300 ต่อน้ำ200 ลิตร
ห่างกัน10 วันครับ
ห่างกัน10 วัน
นะ
แล้วพี่อดน้ำ กี่วันเนี่ยตอนที่
ก็กักสูบฮะ
กระทบแล้ง
แล้วแต่ฮะ
อ๋อ
ตามว่า
ตามดูเอา
ถ้า เพราะช่วงตอน5
หน้างาน
โมงอะฮะ
ครับ
ใบมันจะสลด
อืม
ตอน2 โมงครึ่งเราจะมาดูตอน2 โมงครึ่งมันเหมือนตอน5 โมง
ครับ
เราก็ เปิดน้ำไปเต็มที่เลยครับชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆครับดอกเนี่ยผมให้ดูนะ แล้วตอนนี้ก็ใช้นะครับพวก ยิปซัมนะฮะทางดินช่วยนะฮะแล้วก็ ตัว 05234ใช้ช่วงไหนนะพี่
ช่วงดอกเป็นมะแว้งมะแว้งนะฮะ
อ๋อตรงดอก เล็กๆอะฮะใช่ไหมฮะ
เล็กๆยังไม่ถึงมะเขือพวง
ยังไม่ถึงมะเขือพวงใช้กี่ซีซีครับ05234
ปุ๋ยเกล็ดนะฮะ
ครับ
ปุ๋ยเกล็ดครับนั่นมันเป็นปุ๋ยเกล็ดช่วง ที่เรามันเป็นใบอ่อนตรงไหนเราก็
อ๋อ พอเห็นใบอ่อน
ทำให้ใบแก่เร็วฮะ
พอใบอ่อนมาก็เราก็ใช้นะอัตราส่วนเท่าไหร่นะ
อัตราส่วนก็
700
700 กรัม
700 7ขีด
7ขีด
ต่อน้ำ200 ลิตร
ฮะ7 ขีด
อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆครับก็พี่เขาแซมต้นเล็กด้วยนะตอนนี้นะ แต่ตอนนี้ต้นหลักก็คือห่างกันกี่เมตรนะครับพี่
8 คูณ 8 ฮะ
เอา 8 คูณ 8เนาะ8 คูณ 8นะมีช่องว่างพี่ก็เลยแซมต้นเล็กด้วยนะต้นเล็กกี่ปีแล้ว
พอจะเอาสัก10 กิ่ง15 กิ่งฮะ
ต้นเล็กเนี่ยนะ กี่ปีแล้วครับพี่เนี่ย
ปีกว่าๆปี
โอ้ยังไม่ถึง2 ปีเนาะปีกว่าโอ้โหน่าสวยสูง
ยัง ก็ต้องชนเดือนพฤษภา 2 ปี
ครับ โอ้โหใบสวยมากเพื่อนๆครับ ก็เนาะ พี่เขาใช้อาหารพืชนานแล้วนะฮะ ก็ วันนี้ก็ถือโอกาสมาชมนะครับเพราะว่าอยากจะมาดูสวนทุเรียนของพี่เลยตั้งใจมา นี่ครับ เป็นทุเรียนที่ เจ้าของเขาเรียกว่าตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็ทำได้สวยนะ แล้วเนี่ยดอกก็ ต้นนี้ดอกน่าจะมาช้ากว่าดอกต้น
เป็นรุ่นสอง
อันนี้รุ่น2นะครับ ก็โอเคนะทั้งหมดเท่าไหร่ฮะตรงนี้50ต้น
นะ70
70
แต่ทำสารรุ่นหลังไว้ประมาณ10 ต้นฮะ
อ๋อครับ ก็จะมีแปลงข้างเคียงนะก็เห็นสวยก็เลย
ก็
มา
มีเล็กๆอยู่อีกประมาณ 120นะ
สนใจเอาแนว เนี่ยนี่คือ การทำโคกก็ไม่สูงมากนะเพื่อนๆครับ นะแล้วก็กว้างทำโคก ฐานให้ลาดไปนะฮะใกล้กับที่เรียกว่าในระดับเดียวกับพื้นแต่สูงกว่าพื้นแค่ประมาณสัก30 เซนนะไม่น่าจะเกินนะครับ นี่ครับ ทุเรียนอายุ6 ปีเต็มนะครับเพื่อนๆ6 ปีเต็ม สวยมากเลย
อันนี้5 ปีครับเนี่ย
อ๋อในต้นไหน5 ปี
นี่ครับ
อ๋ออันนี้5 ปีเหรอ
เนี่ยฮะ5 ปี
โอ้โห ต้นนี้นะเพื่อนๆครับเนี่ยต้นนี้6 ปีนะฮะ แล้วทำไมมันห่างกัน1 ปีล่ะฮะต้นนี้
ก็ปลูกอีกคนละตอนครับ
อ๋อปลูกคนละที
นะฮะ
อ๋อโซนนี้5 ปี
ฮะ
อ๋อ ก็ เลยอยากจะ ลงคลิปไว้นะฮะเบื้องต้นนะครับว่าพี่กบได้มาชมทุเรียนสวยๆนะแบบนี้อีกแล้วแปลงหนึ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับมาดูดอกตรงนี้นะฮะ นะครับ นี่ โอ้โห กล้องนี้มันอาจจะไม่ชัดนะ พี่กบไม่ได้ถือกล้องอีกกล้องหนึ่งนะแต่ว่าก็มีป่วยไหมแค่มีเน่ามีอะไรไหม
ไม่มีเป็นแผลเลยครับ
ไม่มีเลยนะพี่กบดูแล้วก็ไม่เห็นมีเลยนะอาการเป็นแผลเป็นอะไรนะครับ
ซันเบิร์นก็ไม่มีครับ
sunburn ไม่มีนะ sunburn ไม่มีเลยนะเพื่อนๆครับ เนี่ยไม่มีเลยนะถือว่าสวยมากๆนะและอันนี้สายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ไม่ นกจิบครับ
อันนี้นกหยิบนกหยิบออกไหมครับ
ออกครับ
นี่
สารไปโอ้ยออกถึงใต้ขอบ
เพื่อนๆนี่นกหยิบนะลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะใครๆที่ไม่เคยเห็นนะ นี่ครับเนี่ยใบนกหยิบนกหยิบเป็นทุเรียนเหมือนทุเรียนโบราณเนาะ
ครับ
โอ้โหนี่เพื่อนๆมีดอกมาเหมือนกันนะครับ นี่ฮะนกหยิบของพี่เขา โอ้โหนะครับ เป็นทุเรียนแบบพื้นบ้านนะครับนกหยิบ อ๋อ ก็ นะครับเป็นลักษณะใบก็เป็นแบบนี้เพื่อนๆครับเนี่ย เราเคยเห็นแต่หมอนทอง อันนี้ โอ้โห พอมองมาปุ๊บเนี่ยนะเพื่อนๆ วันนี้คือแต่งดอกแต่งอะไรแบบเป็น ค่อนข้างทำได้ดีแล้วทำได้เยอะมากๆนะครับ โอ้โห ต้นนี้กี่ปีนะ6 ปีใช่ไหมฮะ
6 ปีครับ
6 ปีนะครับเพื่อนๆครับ
6 ปีครับ6 เดือนฮะ6 ปี 6 เดือน
6 ปี 6 เดือนนะเพื่อนๆนี่ฮะ เนี่ยดอกนะนี่อย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาบอกถ้าทำพวงเนี่ยทำได้เลยนะดอกนี้ เพราะอะไรมาจากก้านเดียวกันนะก้านเดียวกัน เนี่ยอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นสองก้านเนาะต้องเลือกเอาก้านเดียวนะครับ นะเห็นคุณโรจน์บอกว่านะทำพวงได้ดีนะครับถ้าทำได้นะปีนี้ก็ในส่วนแปลงของคุณโรจน์ก็จะทำพวงเหมือนกันนะเป็นทุเรียนพวงเหมือนกันแต่นี่ของพี่เขาก็ตั้งใจทำพวงนะถ้าทำได้ก็ทำพวง โอ้เดี๋ยวไว้ให้ลูกโตกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมไปชมอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ใบสวยมากเลยไม่มี sunburn เลย พี่แก้ไข ดูแลยังไงเรื่องไม่ให้ใบเป็น sunburn การให้น้ำการอะไรต่างๆ
ให้น้ำก็ เวลามันถ้าร้อนจัดเราก็ให้น้ำ ออกมาเลยพุ่มนิดๆนะ
อ๋อ
แล้วเราเข้าครั้งที่สองเราก็เอาในพุ่มหน่อยนึง
ครั้งที่สองในพุ่ม
ครั้งที่หนึ่งห่างหน่อย
ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองห่างกันกี่วัน
3 วันครับ
3 วัน ตอนนี้ให้น้ำแบบไหนตอนนี้
3วัน ตอนนี้ไม่ต้องไม่มีหลักเกณฑ์ฝนตก
อ๋อตอน <laughs> ช่วงนี้ฝนตกนะฮะก็ดูเอาหน้างานเลยเนาะ ครับบางครั้งก็กำหนดวันไม่ได้หรอกครับต้องดูหน้างานของเราความโศกของดินอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ ก็นี่ฮะ เรียนรู้ไปนะครับเรียนไปนะบางอย่างก็ต้องดูหน้างานเนาะเพื่อนๆครับโอ้โหนี่ก็เหมือนกันนะฮะ เป็นทุเรียนกำลังสวยกำลังสาวสวยมากนะครับใครมีทุเรียนสาวปีนี้ก็ ท่านก็นะดูแลให้ดีครับ ดูแลอย่าให้ป่วยอย่าให้เป็นโรคเพราะนั้นทางดินก็คือได้ปรับโดโลไมต์ไหมพี่
ปรับครับ
โดโลไมต์ไปแล้ว
ก็ตัด
เมื่อไหร่ครับโดโลไมต์
ก็เดือน 6ฮะ
อ๋อเดือน6
พอตัดทุเรียนเสร็จผมก็ใส่เลย
อ๋อพี่ใส่ยังไงฮะ
ใส่ทั้งแปลงนี่ฮะ
ทั้งแปลงเลยหว่านแบบ
นะ
ฟุ้งเลยไหมหรือยังไง
หวานไม่มีช่องว่างเลย
ไม่มีช่องว่างเลยโอ้โหนี่เพื่อนๆนี่คือของจริงนะฮะพี่เขาทำแบบนี้จริงๆได้ผลไหมแนวทางแบบว่าเอาโดโลไมต์มาปรับ
แน่นอนแน่นอน เพราะไม่เน่าเนี่ยเพราะโดโลไมต์นี่แหละ
โดโลไมต์ช่วยปรับสภาพดินไม่ให้ดินเป็นกรด
แล้วก็ยิบซ้ำนี่แหละ
ยิบซ้ำใส่กี่รอบแล้วครับ
ใส่ไป2 รอบแล้ว
ยิบซ้ำจริงๆของพี่ใส่ นะไม่ใช่ของ Green Care Max ใช่ไหมแต่ตัวอื่นก็ใส่แล้ว
ได้
คือหาได้ก็เลยใช้เลย อ๋อก็ได้ผลดีเหมือนกัน
เหมือนกันแต่เรา
ขาดเรื่องแมกนีเซียม
ต้องใช้ แมกนีเซียมแบบดีเกลือนะดีเกลือฝรั่ง
อ๋อ มาเสริมด้วย อ๋อพ่นทางใบหรือพ่น
ไม่หว่านทางดิน
หว่านทางดินเลย
นะขีดหนึ่ง
อ๋อ
2 ขีด
นี่ฮะ
นะ
ก็ขอบคุณเนาะนี่เป็นแปลงของพี่บ๊วยอยู่ที่ ท่าใหม่นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็วิ่งมาเพราะว่าพี่เขาใช้อาหารพืชนะเคยแบบ ติดต่อกันอยู่เลยอยากจะมาชมด้วยวันนี้เลยวิ่งมาดูนะครับ ก็อยากจะทำคลิปไว้เป็นข้อมูลนะเบื้องต้นนะครับว่าแปลงนี้นะครับประมาณ70ต้น 70 ต้นนะครับทุเรียนสาวอายุ6 ปี 6 ปี 6 เดือนนะครับ ก็ไซส์ขนาดนี้แล้วครับ ดังนั้นวันนี้จึงขอนะฮะ เรียกว่าประชาสัมพันธ์ไว้ในเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วขอขอบคุณพี่บ๊วยมากๆเลยนะ ที่พาชมแล้วก็นะฮะให้ข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ วันนี้พี่กบขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ มีภารกิจต่อเดี๋ยวเดินทางต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ